อะไรนะครับเอานางเอกสายโหดอีกแล้วล่ะครับได้เลยครับแอดจัดให้ตามคำขอแต่ว่าเป็นวัยใสนะครับคนเนี้ย คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นคุณสามีนางเอกของเรานะครับกำลังจะออกไปตีกอล์ฟนางเอกของเราก็เลยเดินออกมาถามนะครับว่าวันนี้มันจะมีคนมาเช่าห้องใหม่ด้วยนะคะคุณอ๋อผมให้คุณจัดการเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนเย็นเนี่ยผมอาจจะกลับมาช้านิดนึงนะครับพอดีผมกับเพื่อนๆเนี่ยว่าจะไปนั่งดื่มกันต่อจากนั้นนางเอกของเราก็เลยตอบตกลงนี่ครับตัดมาอีกทีนึงนะครับก็จะเป็นตอนสายนางเอกของเราก็มานั่งรอคนมาเช่าห้องอยู่นะครับแต่รอไปสักพักนึงแล้วดูเวลามันก็เกินไปแล้วนะครับก็ยังไม่มาสักทีนางเอกของเราก็เลยกดโทรศัพท์โทรหานะครับแต่หลังจากที่นางเอกของเรากดโทรไปนะครับดันปิดเครื่องซะงั้นนางเอกก็เผลอหลับไปนะครับฝันกลางวันฝันว่าคนเช่าห้องนะครับเดินเข้ามาหานางเอกแล้วก็เปิดอันติใส่แต่นางเอกของเราก็ชอบนะครับแล้วสักพักหนึ่งก็ได้ตื่นขึ้นมาเห็นคนเช่าห้องนั่งอยู่ตกกระจายเลยทีเนี้ยจากนั้นนายคนที่เช่าห้องมันก็เลยบอกนางเอกว่าผมขอโทษทีนะครับคุณผู้หญิงที่ผมเนี่ยมาช้าเพราะว่าผมติดธุระนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งผมเดินเข้ามานะครับผมเคาะตั้งนานแล้วผมเห็นคุณเนี่ยไม่ไปเปิดสักทีประตูก็ไม่ได้ล็อกผมก็เลยเดินเข้ามาทางข้างในนะครับจากนั้นนางเอกของเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวงั้นเราไปดูห้องกันดีกว่าเนาะแล้วทั้งสองคนมันก็เลยเดินไปชมห้องนะครับพอมาถึงนะครับขอเรียกเป็นพระเอกเลยแล้วกันนะครับพระเอกของเราเนี่ยก็ได้ชมใหญ่เลยนะว่าห้องเนี่ยตกแต่งสวยมากเลยนะครับแต่ระหว่างที่คุยกันนะครับนางเอกของเราดันเขินมันซะงั้นเพราะว่าเมื่อตะกี้เพิ่งจะฝันหาเขาอะนะแล้วพระเอกของเรามันก็เลยบอกนะครับว่ามันเนี่ยลืมกระเป๋าสตางค์ขอจ่ายค่าเช่าเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมนางเอกของเราก็รีบตอบตกลงนะครับแล้วก็ขอตัวกลับบ้านพอเดินออกมานอกห้องนะครับก็ได้บ่นในใจว่าฉันเป็นอะไรเนี่ยทำไมรู้สึกแปลกๆกับผู้ชายคนนี้จังหลังจากที่นางเอกของเรากลับมาถึงห้องเรียบร้อยนะครับนางเอกของเราก็มานั่งดูทีวีอยู่นะครับสักพักหนึ่งนางไปขำไปอารมณ์ดีนะแล้วจู่ๆอยากจะหาปูหาปลาสักคันนะครับแต่ว่ายังไม่ทันได้หานะครับนางเอกของเราได้ยินเสียงแปลกๆจากข้างบนก็คือห้องไอ้พระเอกนั่นเองนะครับเสียงค่อนข้างจะดังเลยนางเอกของเราก็เลยเดินออกมากะจะเคาะประตูเขาแต่ตัวเองก็ยังเขินเขาไม่หายนะครับก็เลยไม่กล้าเคาะแล้วก็กลับมานอนที่ห้องนะครับแต่เสียงก็ยังไม่วายนะครับอย่างดังอยู่แต่นางเอกของเราก็พยายามข่มตานอนนะครับสามีกลับมาตอนไหนก็ไม่รู้เรื่องนะครับมาตอนเช้าเสียงดังอีกแล้วแล้วก็มีคนมาเคาะประตูนะครับคุณสามีเนี่ยก็บอกนะครับว่าผมเนี่ยดื่มหนักนิดนึงคุณออกไปดูหน่อยได้ไหมครับนางเอกของเราก็เลยรีบวิ่งออกมาพอออกมานะครับเป็นลูกบ้านห้องข้างๆไอ้พระเอกของเรานั่นแหละได้มาบอกนางเอกของเรานะครับว่าคนที่ย้ายห้องมาใหม่เสียงดังมากเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งทิ้งขยะเนี่ยก็ไม่เป็นที่เป็นทางรกมากเลยนะครับแล้วก็ส่วนนางเอกของเรายับเลยนะครับนางเอกของเราก็ทำได้แค่ขอโทษจากนั้นไอ้ลูกบ้านมันก็เลยเดินออกไปนะครับพอเดินเข้ามาถึงห้องคุณสามีก็ได้ถามว่ามีเรื่องอะไรเหรอครับนางเอกก็เลยได้บอกว่ามีลูกบ้านอีกคนหนึ่งมาคอมเพลนคนที่ย้ายเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้ค่ะว่าเขาทำเสียงดังคุณสามีก็เลยได้บอกนะครับว่างั้นไล่เขาออกไปเลยนะครับเราต้องดูแลลูกบ้านคนอื่นด้วยมันเสียงดังแค่ห้องนึงเราอาจจะเสียลูกบ้านไป ส สามสี่ คนเลยนะครับจากนั้นนางเอกของเราก็เลยตอบตกลงนะครับแต่ยังไม่วายมีคนมาเคาะอีกนะครับสองครั้งสามครั้งคุณสามีเนี่ยก็เลยบอกเลยนะครับงั้นคุณไปจัดการวันนี้เลยนะครับให้เขาออกภายในวันนี้เลยผมไม่โอเคนะจากนั้นนางเอกของเราก็รีบอาบน้ำแต่งตัวนะครับมาเคาะประตูไอ้พระเอกของเราพระเอกของเราเนี่ยมันก็เลยเดินออกมาแล้วก็ได้กล่าวสวัสดีนางเอกเชิญนางเอกของเราเข้ามาข้างในนะครับเพราะมันเนี่ยก็เตรียมค่าเช่าให้นางเอกของเราเรียบร้อยนะครับแต่หลังจากยื่นค่าเช่าเสร็จนะครับนางเอกของเราเนี่ยก็ได้บอกไปว่าคุณเนี่ยทำเสียงดังมากเลยนะคะแถมยังทิ้งขยะไม่เป็นที่อีกฉันเองก็ลำบากใจนะที่จะต้องพูดกับคุณตรงๆแบบนี้ก็คือฉันเนี่ยไม่สามารถให้คุณเช่าอยู่ต่อได้แล้วนะคะพระเอกของเราก็เลยบอกเลยนะครับว่าผมเพิ่งมาเช่าแค่วันเดียวเองนะครับนอนได้แค่คืนเดียวคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะในสัญญาเราไม่ได้บุกันไว้แบบนี้เนี่ยครับแต่ฉันเองก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับเพราะว่าคุณทำเสียงดังมากห้องอื่นเขามาแจ้งกันเยอะมากเลยนะคะสี่ห้าห้องเลยฉันคงให้คุณอยู่ต่อที่นี่ไม่ได้พระเอกของเราก็เลยบอกนะครับผมให้ค่าเช่าเพิ่มก็ได้นะครับคุณผู้หญิงให้ผมทำยังไงก็ยอมเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่มีสตังค์ไปมัดจำที่อื่นแล้วนะแล้วอีกอย่างหนึ่งผมจะต้องขนของไปตั้งเยอะเลยนะครับหาห้องเช่าแถวนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคุณผู้หญิงให้ผมทำยังไงก็ยอมนะครับนางเอกของเราก็ได้ปิ๊งไอเดียเลยนะครับจากที่ฝันกลางวันเมื่อวานนั่นแหละก็เลยได้สั่งพระเอกของเรานะครับงั้นคุณทำอย่างนี้ให้ฉันหน่อยได้ไหมพระเอกของเราตกกระจายเลยนะครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับนั่นแหละครับหลังจากนั้นพระเอกของเรามันก็เลยต้องทำตามที่นางเอกสั่งแล้วหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับพอตกมาตอนเย็นนะครับนางเอกของเราก็กำลังจะนอนหลับฝันดีคุณสามีเนี่ยก็ได้ถามนะครับว่าคนที่ผมให้ไปไล่เนี่ยคุณไล่เขาไปหรือยังนางเอกก็เลยบอกนะครับว่ายังค่ะเขาบอกว่าเขาจะปรับปรุงตัวถ้าเกิดเขาเสียงดังอีกเขาจะย้ายออกไปทันทีค่ะฉันก็เลยให้เขาอยู่ต่อแต่ฉันก็มีเงื่อนไขแถมให้เขาด้วยนะก็คือให้เขาเนี่ยเพิ่มค่าเช่าด้วยคุณสามีก็เลยอารมณ์ดีนะครับเพราะว่าได้ค่าเช่าเพิ่มจากนั้นทั้งสองคนมันก็เลยนอนหลับฝันดีถัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นเช้าวันใหม่นะครับพระเอกของเราเนี่ยกลับมาจากทำงานนะครับเปิดประตูจ้าเอ๋นางเอกของเรารออยู่ในห้องนี่ครับพระเอกก็เลยได้ถามว่าค่าเช่าผมจ่ายไปแล้วนะคุณผู้หญิงมีอะไรอีกหรือเปล่าก็ห้องคุณมันเสียงดังนี่คะผมไม่ได้เสียงดังแล้วนะครับขยะผมก็ไปทิ้งข้างนอกแล้วนะแต่ฉันยังไม่พอใจนะคะฉันเนี่ยยังคิดว่ามันเสียงดังอีกแล้วคุณผู้หญิงจะให้ผมทำยังไงหรอครับนั่นเลยครับนางเอกของเราก็ได้เปิดอันติใส่หลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นสิ้นเดือนนางเอกของเรานะครับก็มาทำความสะอาดเป็นทั้งเจ้าของเป็นทั้งแม่บ้านเลยนะครับแล้วก็มีลูกบ้านคนหนึ่งนะครับเดินมาบอกนางเอกว่าห้องเนี้ยคุณผู้หญิงจัดการยังไงหรอครับเขาเนี่ยเงียบมากเลยนะคุณผู้หญิงสุดยอดมากเลยนะครับจากนั้นนะครับมันก็เลยขอตัวเข้าห้องแล้วอีกสักพักหนึ่งมีคนหนึ่งเดินผ่านเข้ามาแล้วก็ได้กล่าวทักทายกับนางเอกนะครับจากนั้นก็เลยขอเลื่อนวันจ่ายค่าเช่านิดนึงนางเอกของเราเหมือนจะไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเหมือนจะมาดักรอค่าเช่าเขาประมาณนั้นแต่มันก็เลยผ่อนผันไปนางเอกของเราใจดีอารมณ์ดีก็เลยตอบตกลงนะครับแล้วหลังจากนั้นลูกบ้านก็เลยขอตัวเข้าห้องนางเอกของเราก็ทำความสะอาดต่อได้สักพักหนึ่งพระเอกของเราเดินมาพร้อมกับค่าเช่าด้วยนะครับแต่นางเอกของเรานะครับก็ได้เช็คดูว่าทำไมนายใส่มาเยอะจังเลยเนี่ยอ๋อก็เป็นค่าตอบแทนนะครับที่ผมเนี่ยทำเสียงดังตอนที่ย้ายเข้ามาใหม่ไง แต่ฉันไม่ต้องการเป็นค่าเช่าแบบนี้นะ ฉันต้องการเป็นอย่างอื่น จากนั้นนางเอกของเราก็ได้เปิด ulti ใส่นะครับนั่นแหละครับ หลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาแล้วก็ตัดจบลงแบบ happy ending นะครับ หลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ